อ่ะมาตามต่อครับผม มาดูจานชูเติมน้ำมันกันหน่อยครับ จานชูเติมน้ำมันเจ้าสมพงษ์ กับพี่เหลาสุดหล่อ พี่ชูกับพี่เหลา คือ FC ชัยภูมิเนี่ยเขาส่งเสื้อมาให้คนละตัวเด้ออยู่หลังรถ เขาเขียนชื่อมาเลยนะจานชู
จริงอ่ะ จริงไหม
จริงเอามาแล้วมันเป็นเสื้อแขนยาว
ว้า
เสื้อแบบนุ่มเลยล่ะแต่ผมไม่ได้แกะดูไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
FC ที่ไหนนะ
FC ชัยภูมิ จำ พี่ชูจำได้ไหมตอนที่ผมเอาไปส่งอยู่ที่ประโคนชัยน่ะ ที่เอาลังมาตอนนั้นมาลังหนึ่งนะ
อ๋อ
มีมาม่านะ เจ้าเดียวกันนั่นแหละ
มาม่านะ ดังมาม่านั่นน่ะ
ใช่มารอบนี้ก็เหมือนเดิม
มาม่าอีก
มาม่าอีกแล้วก็
อ๋อดีแล้วที่เราส่งมาให้
มีเสื้อมีอะไรมาให้ด้วย เติมน้ำมันแบบมืออาชีพเลยครับไม่มีหกสักหยดเลย พี่เหลาวันนี้ขับแมคโครหรือยัง ฮะ วันนี้ยัง
แล้ว
อ๋อขับแล้ว
ทำนิดเดียว
จับบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็น
อ้าว โอ้ ได้ไรเลย
เคาะแล้วนะ เคาะแล้วนะ เดี๋ยวเนาะ ตมมันจะเทนี่แหละ
เอา
แนวมันถึงไหนพี่ติน
โอ้นี่เป็นดวงใจเลยนะ
ดูเลยสวัสดีครับ
อ้าวพี่เต้ยสวัสดีครับ
ดวงใจเลย
ดูดาวดำจับคอยจับทาง
เสียเต้ยมาแล้ว
จัดจานแล้ว โอ้ปลาเยอะดีนี่ ปลาเยอะปลาเยอะ
พี่เหลาเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวอยู่ไหนวันนี้
เดี๋ยวยาวไว้
ลืมอีกแล้วเหรอ
ครับยาวไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณ
ลืมอีกแล้ว
มากวางเอามากวางเอามากวาง
มากครับ โอ้ คิดว่าผมโง่หรือไงเนี่ย
ไม่เราเอาวิตามินอีมาให้กิน
ฮะซื้อควายมาอีกโอ้
<laughs> พี่เต้ยซื้อคาราบาวมาฝาก 1 แพ็ค
ทำไมไม่ซื้อเอ็มร้อยให้ผมกินอ่ะ วิตามินอี
โอ้ปลาเยอะเลยนี่ มาแล้ว
เห็นช่องไงอะไรมาถ่ายไหม ไม่ชู
ฮะ
เห็นช่องมาจากกระสังมาถ่ายไหม
นี่มีหลายคนเลย
บอก
ช่องอะไรเอ่ย
มาจากกระสัง
มาเต็มเลยอ่ะ
วันนี้นะ
วันนี้เราทำงานแน่นอน
มาจากกระสัง 3-4 คนมั้ง
อ๋อ
ผมมาถ่ายทีมงานโทนหน่อยเขาว่า
ช่องที่กำลังทำใช่ไหม
อาจารย์ชู
เออ ก็กำลังทำเนี่ยนะ
โอ้นี่เสื้อมาแล้ว
โอ้ จานชู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับคนละตัวครับ พี่เหลานี่ยิ้มหวานเลย <laughs> เสื้อแขนยาวไม่ได้เอามาอีกแล้ว สวัสดีครับเฮ้ยสาวมาจากไหนนี่ สาวมาจากไหนเอ่ย
ที่เรามาแถวนี้เลยค่ะว่าจะมานี่เลย
น้องมิ่งบ้านอยู่นี่บ่
ใช่ค่ะ
แถวนี้ใช่ไหม อ๋อ เอ้มาคนเดียว
ต่อไปนะคะ
มาคนเดียวด้วยจะไปไหนนี่
มานี่เลยค่ะ
อ๋อตั้งใจมานี่อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยพี่ก็ตั้งใจมานี่เลย
อันนี้มานานยังคะ
มาเมื่อกี้นี่เองประมาณ10 นาทีนี่แหละ
ค่ะ
เข้าร่มเข้าร่มก่อนเดี๋ยวดำ
ไปตรงไหนได้ดิ
นี่หน้ารถม้าขาวมีที่จอดอยู่ สาวมิ่งมาครับโอ้ย นนท์ ไปแซวสาวมิ่งหน่อยดิ แซวสาวมิ่งหน่อยทำเป็น
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยลม
มานี่มานี่มันร้อน
ลองทำเป็น
อันนี้เสื้อใครอ่ะ
ก็เสื้อลงนนไง
ยี่นะไม่อันนี้ของผมนะ
ใช่พี่เอามาให้มันมีสองตัวก็นุ่นตัวหนึ่งนนตัวหนึ่ง สาวที่ไหนเนาะ
นน ทำเป็นลืมจำน้องมิ่งไม่ได้ดิเฮ้ยสาวที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมน่ารักกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ตายตาย
บ้านอยู่แถวนี้หรอ
ใช่ค่ะ
ไกลไหมจากนี่ไป
ไม่ค่ะตรงตลาด
รอ สาวมิ่งมาทำอะไรทีมงานคุณเนี่ยไอ้ยะ
เฮ้ยเราต้องรอลุ้นแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่านี่ที่เราจะไม่รู้นี่
ต้องมาหาคันใดคันหนึ่งแน่นอนเลยเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่วัน
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เอาไหนว่าพี่ตั้มมาเข้าโรงพยาบาล
มั่วไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
พี่ตั้มบอกว่าพี่นนท์ปะไปเยี่ยมน้องมิ่งปะน้องมิ่งเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ตั้มเป็นห่วง
อ๋อ
ไปดู แต่ว่ามันอุ่นนะนนท์พี่ว่า
เอา พี่ก็อยากรู้มันเป็นตัวยังไงลองแกะดูดิ เสื้อน่ะ
ห้ามถ่ายน้องมิ่งต้องเลี้ยงเนื้อย่างพี่ก่อน
ลีลาด
เออ
โอเคได้ได้ได้
<laughs> มีข้อแม้ โอเค
พรุ่งนี้เอ้ยเย็นนี้ ต้องเลี้ยงเนื้อย่างพี่
อาตายไปก่อนแป๊บ
เฮ้ย
นนใส่ได้พอดีเลยเด้อ
อู้
โอ้เป็นเสื้ออย่างดีเลย
ได้ใส่ดูดิ อุ้ยมันอุ่นก็
เอาสวมดูดิ
มันเป็นเสื้อไอ้นั่นอะของเกาหลีอะ
เป็นเสื้อสวมเลยนะครับ
ขันจานเหลาใส่จานเหลาเดี๋ยวอุ้มเสือยาง
ตัวใหญ่ใช่ไหม มันเป็น free size นะนี่
เป็นระยะห่างนะครับ
ว้าววันนี้เด้อ
ถ้าจะขึ้นรถกับพี่ต้องเอาไอ้ ใสๆมาปิดก่อนกั้นเอาไว้
<laughs>
เอา
นั่งไม่ได้
ว้าเกินไปเด้อ
ถูกใจ พอดีเลย
ร้อนมากเลยพี่
อบผิว
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ร้อนหรอกแต่มันอบหรอก
เอออบผิวด้วยเออพอดีเลย
โอ้ใหญ่มากเลย
ไม่ใหญ่นอก
พอดีเลย
ใหญ่มากเลย
พอดีพอดี
ไม่ใหญ่ใครบอกว่าใหญ่ฮะ หน้าพอดีเลย
ใส่แล้วดูอ้วนขึ้นทันทีเลยนนท์ ใส่แล้ว
พอแล้วไม่ใส่แล้ว
ดูอ้วนขึ้นทันทีเลย
มันใหญ่
เดี๋ยวถามน้องมิ่งต่อก่อน
คะ
มาหาหนุ่มคนไหนนี่
ตั้มขับรถสีเขียว
โอ้ยใช่ค่ะ
ใครนะใครนะนอน
หนุ่มตั้ม
หนุ่มตั้มแน่
หนุ่มตั้มมาแล้ว
เปิดวาร์ปแล้ว
มาแล้วครับอ้าวมาแล้วครับ
หนุ่มตั้มมาแล้ว
เปิดประตูเปิดประตูไปขึ้นรถ เป็นบรรยากาศ
ขึ้นไหม ทำไมไม่ขึ้น
นั่นไปนั่นไป
เห็นไหม
สายหัว
ไอ้ยา
ยัง
โอ้เปิดวาร์ปแล้วเด้อนี่เด้อ
ยังครับยังครับ
เอา
น้องมิ่งบอกยังก่อนพี่
น้องมิ่งบอกไม่ได้เดี๋ยว
ใจเย็นๆ
พ่อไม่ให้มีเฟซ
โอ้โห
น้องมิ่งบอก
พ่อน้องมิ่งไม่ให้
หนูมาแวะมาเล่นกับทีมงานเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ
น้องมิ่งก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะน้องมิ่งดัมซิ่งอ่ะ
FC อย่าตกใจนะคะวุ้นล้อน้องเล่นเฉยๆเพราะว่าบ้านน้องอยู่แถวนี้นะคะ
น้องแบบชอบม้าขาวใช่ไหมชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบม้าขาวหรือชอบคนขับหรืออะไร
คนขับม้าขาวกับม้าขาว ชอบอะไรมากกว่ากันเอาน้องมิ่งเอา
ถ้าชอบคนขับนี่ก็
ถ้าเกิด
เดี๋ยวพี่นุ่นก็จะ อะไรนี่อะไร
ก็แซวๆน้องเล่นนะคะไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยว
ชอบรถค่ะชอบรถแต่
FC มาดราม่าอีกไม่เอานะคะ ล้อน้องเล่นเฉยๆ
ว่าจะชวนสาวๆมา
วันนี้เอ๊ะเห็นพี่ตินบอกว่ามี YouTube มาจากกระสังหลายช่อง
มาอยู่ไม่รู้
เราเจอหรือเปล่า
เลย
ชื่อช่องอะไร
ขับรถเก่งนะ
อ๋อ โอ้แสดงว่า วันนี้นะมากันหลายช่องเลยตัวมาจากกระสังก็มี
มา
อยู่ในทีมงานก็หลายช่องแล้ว
2 3 3 4ช่องแล้ว5 6 7
พี่เตอร์อีกคนนึง
8 9 10 กว่าช่องแล้วอ่ะ
น้องมิ่งมาล่าสุดเลยน้องมิ่ง
น้องมิ่งขาประจำอยู่แล้วครับ
มีใครอีก
เขาประจำ
มีใครยังไม่มาอีกรีบโทรเรียกให้มา พี่โทรหาช่างเอี่ยวแล้วนะช่างเอี่ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปส่งแต่ก่อนเขาโมแต่อยู่ ไปส่งแต่อยู่อะไรนะโอ้ช่างต้นบอกอยู่ตรงไหนไม่รู้ เส้นไปทหารทรายนะ
เขาไอ้นี่เขาทำท่อยังนี่
ชะเง้อชะแง <laughs>
เอา
อย่าง
จักเหลือเจ้าผ้าข่อยเบาข่อยก็ยิ้มซะนะ เอา
เอาครับเซแล้วครับเซแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย
เขินเอา
ยังไม่ได้ลงคลิป
ลวดหนามเกาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องวิ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กล้าลง เอา
อะไร
ต้องวิ่งขับมา
อ๋อเหรอ ลงจะเป็นไร แล้วก็ไปดูคอมเมนต์
โอ้หลังจากจานชูเติมน้ำมันเสร็จลุยต่อเลยนะครับ ลุยอยู่เรื่อยๆใกล้จะเสร็จแล้วครับ ประมาณอีกสักเที่ยวสองเที่ยว ก็น่าจะหมดครับสำหรับเศษกิ่งไม้ พี่เหลาเนี่ยอยู่ข้างๆไม่ห่างเลยครับ มือขวาของจานชู มือขวาของจานชูนะครับสำหรับเหล่าน้อยคนนี้ ก็เป็นสมาชิกใหม่ของทีมงานโทหนึ่ง ออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับ บริหารงานโดยเสียติน
อุ้ยพี่อ่ะ
แล้วก็ครูเอ
พี่ยังไม่
คุณครูคนสวย
4 ปี 5 ปีถ้าพี่
ของ เด็กๆ
พี่เอาวิ่งเอามาเชื่อม
แล้วก็ของใครๆ หลายๆคนนะครับผม
พี่ยังไม่ใช้
นี่ก็เป็น บรรยากาศของการทำงานในช่วงนี้
นาฬิกา
แต่ว่ามันดีจริงๆนะตอนช่วงนี้ที่ว่าตอนที่ว่า เกี่ยวมันลงอยู่ มันจะตามออกโกง ต้องหนัก เราใช้กันโลก
ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่ครับ
ไม่แรงๆช่วงให้มันลอกออก มันจะลอกเหมือนกัน แล้วเราก็ทา
สวัสดีครับ